ความหมายของปฏิจจสมุปบาทแต่ละอาการ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงเราจักจำแนกซึ่งปฏิจจสมุปบาทแก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังซึ่งธรรมนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจักกล่าวบัดนี้ ครั้นภิกขุทั้งหลายเหล่านั้นทูลสนองรับพระพุทธดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ความคร่ำคร่าความมีฟันหลุดความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าชรา การจุติ ความเคลื่อนการแตกสลายการหายไปการวายชีพการตายการทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายการทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วยย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าชรามรณะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิดการกำเนิดการก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิดการบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าชาติ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็ภพเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือกามภพรูปภพอรูปภพ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าภพ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อุปาทานเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปาทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้คือกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลพัตตุปาทานอัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย หมู่แห่งตัณหาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือรูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหาโผฏฐัพพตัณหาธรรมตัณหา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าตัณหา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็เวทนาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายหมู่แห่งเวทนาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือจักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา คานะสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าเวทนา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ผัสสะเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย หมู่แห่งผัสสะทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือจักขุสัมผัส โสตสัมผัส คานะสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าผัสสะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็สลายตนะเป็นอย่างไรเล่า จักขวายตนะ โสตายตนะ คานายตนะ ชิวหายตนะ กายายตนะ มนายตนะ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสลายตนะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็นามรูปเป็นอย่างไรเล่า เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการนี้เรียกว่านาม มหาภูตะทั้งสี่ด้วย รูปที่อาศัยมหาภูตะทั้งสี่ด้วยนี้เรียกว่ารูป นามนี้ด้วยรูปนี้ด้วยย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่านามรูป ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็วิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย หมู่แห่งวิญญาณทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าวิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อวิชชาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความไม่รู้อันใดแลเป็นความไม่รู้ในทุกข์ เป็นความไม่รู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความไม่รู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความไม่รู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอวิชชา